วันนี้เจอบอสด้วย บอสอยู่ครับบอสอยู่
อ้าวสวัสดี
สวัสดีครับบอส
วันนี้มาทำอะไรในเราเนี่ย
ลำโพงมีปัญหาอีกแล้วบอส
ฮะโอ้โห สภาพนี้ไม่เรียกว่ามีปัญหาแล้วเนี่ย
ลูกค้าบอกว่ามันติดติดดับดับๆ
อ๋อทำอะไรอะเช็คเลยใช่ไหม
เช็คก่อนเช็คก่อนอันดับแรกเลย
เดี๋ยวเช็คให้
นะครับ เราก็พาเจ้าลำโพงรุ่นเก่านะครับ มาให้บอสเช็ค
อืม
เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใช้ได้หรือไม่ได้ เชื่อมเหมือนจะเชื่อมไม่ติดใช่ไหมบอส
เก่าจริง ใช่สนิมแดกหมดแล้ว
<laughs> ลำโพงเก่ามาก
อ่ะ ลองแล้วกัน
ลองนะครับ
เออน่าจะใช้ได้แหละ
นะครับ
เดี๋ยวดูก่อน เออ อ๋อ
โอ้โห
เฮ้ยนี่แล้ว
งานมา เป็นไงครับอาการ
อ๋อ กูรู้อาการแล้ว
ครับ
พังหมดเลย
โอ้โหพังหมดเลยนะครับ
อ่ะ บอกลูกค้าด้วยนะ อย่าลืม
โอเคครับ ส่งซ่อมเต็มเต็มๆเลยครับ
นะครับ